สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมตัวบอดี้แข็งนะครับ ของ Team Raffee นะครับนี้ส่งไปทำสีมาครับ ซึ่งได้นะครับวันนี้ก็เราทำสีตามคู่มือมาเลยนะครับคู่มือเขาจะเป็นสี สีเนี้ย สีคล้ายๆส้มๆประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ เป็น ตัวที่มีฐานล้อขนาดสามหนึ่งสามนะครับ แล้วก็เปิดประตูได้ ทั้งหมดห้าบานด้วยแล้วก็เปิดตัวฝากระโปรงหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ มีภายใน ครบเลยนะครับมีสี่ที่นั่งนะครับ ก็ สวยงามครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาทำสีเองเนี่ย มันก็จะมีมาเป็นสีขาวนะครับอันนี้แต่ว่าเราไปทำสีให้ทำให้เหมือนแคตตาล็อกเลยนะครับ นี้เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ G-Class นะครับ สำหรับท่านที่ชอบแบบรถออฟโรดแบบรถหรูนะครับก็ จัดตัวนี้ได้เลยครับเพราะว่าถ่ายถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนนะครับสีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าด้านในนะฮะมันจะ มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับเพราะว่ารายรายละเอียดเยอะนะครับแล้วก็สวยนะครับก็เราทำทั้งทั้งสีด้านนอกมานะครับแล้วก็สีภายในห้องโดยสารก็ทำมานะครับก็ สวยงามสวยงามมากเลยทำตามแคตตาล็อกเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆกันนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับอันดับแรกก็คือตัว ตัว ตัวเครื่องนะครับมันก็มีมาให้ด้วยนะครับ ทำสีมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงแล้วก็ปิดฝากระโปรงได้นะครับนี่เป็นแม่เหล็กนะครับ อ่า เปิดได้นะครับ อันนี้เราจะพาดูนะครับหนึ่งรอบนะครับ นี่ก็ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของตัว Benz นะครับ ไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับ ก็มีโคมพร้อมที่จะ ซื้อตัว หลอดมาใส่นะครับโป่งข้างนะครับสีดำ แล้วก็ประตูหน้าประตูหลังเปิดได้นะครับ แผงประตูนะครับก็ยังมีตัว ตัวแผงประตูด้านในเนี่ย มีมาให้ด้วยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับสามารถปิดได้เปิดได้ อ่า นี่ก็ มันก็ติดอยู่ด้วยแม่เหล็กนะครับมีแม่เหล็กอยู่ ที่ประตูนะครับเป็นแม่เหล็กเหลี่ยมๆนี้นะครับ ตัวนี้ก็ติดเนี่ยตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ด้านในก็เป็นเบาะนั่งนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน เดี๋ยวค่อยเจาะข้างในนะครับ ก็ โป่งหลังนะครับ ที่ใส่ยางอะไหล่นะครับแล้วก็ด้านหลังเปิดได้มีใบปัดน้ำฝนนะครับ นี่ก็มีพื้นที่เก็บของหลังห้องโดยสารนะครับ แผงประตูด้านหลังมีนะครับ ครบเลยนะครับ
นี้มีเพลงใหม่ของ Taylor Swift ครับแน่นอนเพลงนี้
ไฟหลังโป่ง
หนึ่งนะฮะของ Billboard Hot หนึ่งร้อย
มีสปอยเลอร์หลังสปอยเลอร์ด้านบนข้างหน้านะครับครบเลยนะครับ
ของอัลบั้มนี้เลยนะจาก Midnight นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปฟังกันนะและอยากฟังเพลงอะไรเพิ่ม
เบาะสี่ที่นั่ง
จนถึงสี่โมงเย็นเลยครับ
สวยงามสมบูรณ์เลยครับสำหรับท่านที่ชอบรถ ออฟโรด Benz G-Class นะครับแบบออฟโรดแบบหรูนะครับ ลุยแบบหรูครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัว ด้านในนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับรายละเอียดสวยงามมากเลย พวงมาลัยนะครับก็เป็น มีพวงมาลัยซ้ายนะครับ มีตัว เอออะไรอะ ตัวปรับพวก ไฟลงไฟเลี้ยวนะมีหมดเลยนะครับเบาะคอนโซลกลางนะครับ มือจับแล้วก็เก็บของตรงกลางนะครับก็มี เบาะแล้วก็ทำเป็นสีครีมนะครับตัดกับน้ำตาลนะฮะ ดูด้านหลังเบาะก็ สวยงามนะครับมีรายละเอียดมีทีวีด้วยนะครับมีทีวีหลัง ด้านหลังเบาะให้คนข้างหลังได้ดูนะครับ สี่ที่นั่ง อ้าวติด รายละเอียดสวยงามนะครับนี่ก็เป็นฐานล้อขนาดสามหนึ่งสามนะครับ ความยาวตัวบอดี้ก็คือห้าร้อยยี่สิบหกมิลนะครับ ห้าสิบเซนเลยนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับความกว้างสองร้อยยี่สิบเจ็ด ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมิลนะครับ ก็รายละเอียดครบหาคนมาใส่ก็ สมบูรณ์แบบเลยนะครับมีคนขับเรียบร้อย เวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็สวยนะครับเวลารถสเกล มีคนขับนะครับแล้วก็ หาคนที่มันหน้าตาเหมือนคนนะมันก็จะสวยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ สอบถามมาได้เลยนะครับน่าจะราคาประมาณ ประมาณ แปดพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมลงราคาให้ทีนะครับใน ในในข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าเพจนะครับ เพราะว่าในหน้าเว็บเนี่ยจะลงไว้ราคาหนึ่งว่า หน้าห้าน่าจะเป็นห้าห้าเก้าศูนย์แต่ว่ายังไม่ได้ทำสีนะครับ อันนี้เราทำสีมาแล้วนะครับ ก็จะจะบวกขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ซื้อแล้วไปครอบได้เลยนะหาหาจุดยึดเอานะครับ ครับก็ชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว บอดี้แข็งนะครับ G-Class จาก Team Raffee นะครับ Team Raffee ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ Boom Racing นะครับ ก็ ทำออกมาได้สวยงามนะครับ ตัว G-Class นะครับ ก็ ก็ยี่ห้ออื่นผมก็ไม่เห็นนะไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะฮะแต่ว่า อันนี้เป็นของ Team Raffee ทำสีมา ให้ด้วยนะครับ ก็คือจากโรงงานไม่ได้ทำมาแล้ว แต่ว่าผมส่งไปทำสีมานะครับ ก็เพิ่งมานะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ท่านชมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ เชิญ จัดได้เลยนะครับ ลอง เอาหาตัวแชทซีที่มีก็ลองมา ลองมาลองมาวางดูลองมาครอบดูก็ได้นะครับว่าจะได้รู้ว่า มันขาดเกินยังไงก็จะได้โมดิฟายกันได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมช่องทางของเรานะครับ ของเรามี สี่ ช่องทางในการติดตามนะครับ มี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ทั้ง สี่ ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ ชื่อว่า RC Scale thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เผื่อจะ ไลน์มาถามนะครับ ก็ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเอครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่ฟังไม่ทันนะครับ สวัสดีครับ